สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตมานำเสนอรถยนต์ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E Ivory ปี สองพันสี่ นะครับ คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เอ็น แซด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ใช้งาน สอง ระบบนะครับ คันนี้ใช้ได้ทั้งน้ำมันและแก๊ส ในส่วนของแก๊สเนี่ยก็จะเป็นแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดอย่างดี ถังโดนัท ข้อดีของถังโดนัทก็คือเราจะได้สามารถใช้พื้นที่ช่องเก็บของสัมภาระที่ด้านหลังได้เต็มที่ ระบบเกียร์อัตโนมัติ เปลี่ยนนิ่มนวล ช่วงล่างดีครับ คันนี้เลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยไม่ดัง ภายในก็จะเป็นทูโทนนะครับ เบาะหนังสีเบจสะอาดเรียบร้อยเลย แล้วก็ออปชั่นเนี่ยก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า กระจกปรับข้างไฟฟ้า ดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ไฟตัดหมอก มาพร้อมกับล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ขอบ สิบห้า โหลดพองามนะครับ คันนี้ไม่ได้โหลดแป๊กถึงกับขนาดขับยาก ก็ถ้าคนที่ใช้ Vios หรือสาวก Vios เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันประหยัดทนถึกไม่จุกจิก คันนี้เป็นสีดำนะครับ สีสันก็สวยงามอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้าง แต่ไม่มีชนหนักนะครับ ราคาเนี่ยเราก็ตั้งกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีไฟแนนซ์ให้ ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีเนี่ยก็สามารถจัดได้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ก็จะมีค่าจัดค่าโอนค่าประกันตามปกติ ก็ถ้าสนใจเนี่ยก็เข้ามาชมกันได้ที่รถบ้านแสนสุขที่บางแสนชลบุรีนะครับ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด เก้า หก แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หก ถ้ายังไงก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ